ความท้าทายครั้งใหม่ของการศึกษากับก้าวสำคัญที่ทำให้เกิดความ dynamic รวมไปถึงทิศทางต่อไปของคณะในยุคการเปลี่ยนผ่านแห่งการเรียนรู้ เราจะรับมือกันอย่างไร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SPU Dynamic Podcast Executive Edition ผมเห็นในผมฟังเนี่ยเท่าที่ได้ยินเนี่ยคือ หลักๆ เราจะโอเคภาษาแน่นอนแต่สิ่งอีกอันหนึ่งคือวัฒนธรรมเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แปลว่าวัฒนธรรมถ้าเรารู้
อืม
มากกว่าคนอื่น หรือ
ค่ะ
เราเข้าใจมากกว่าคนอื่นเราได้เปรียบกว่าคนอื่น
ค่ะ แน่นอนค่ะ detail เล็กๆน้อยๆทางด้านวัฒนธรรมอะค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอย่างเช่นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราไปทำธุรกิจกับ
อืม
ชาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะก็เพิ่งเรียนรู้ว่าเวลาที่เราได้รับนามบัตรมาเนี่ยเราต้องเอานามบัตรมาเรียง ข้างหน้าเรา
อ๋อครับ
อันนี้คือวัฒนธรรมของเขา
อือฮึ
นะคะซึ่งก็เป็น detail เล็กๆที่จะสร้างความประทับใจแล้วก็ทำให้การ
อืม
เจรจาต่อรองจะทำให้การทำธุรกิจร่วมกันกับ
อืม
คนจีนหรือคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าคนที่ไม่รู้วัฒนธรรมรู้แค่ภาษา
อืม
ค่ะ
โอเคแปลว่าเป็นศิลปศาสตร์ที่ไม่ได้สอนแค่ทฤษฎีแต่สอนให้รู้ว่า
ปฏิบัติด้วย
ปฏิบัติด้วยว่าโอเค
ใช่
ออกหน้างานจริงวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงเรียนรู้ยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
การพูดคุยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงค่ะเราก็มีการให้ผู้เรียนของเราทั้ง3สาขาเลยค่ะ
ครับ
ก็ฝึกปฏิบัติจริงกับ
อืม
ผู้ที่มีประสบการณ์จริงนะคะได้พยายามให้นักศึกษาเนี่ยออกไปข้างนอกไปหาประสบการณ์ตรงจากข้างนอกการเรียนการสอนนะคะตอนนี้เราก็
อืม
เริ่มคือเราได้เริ่มมาสักพักนึงแล้วเนาะที่ทำไมจะต้องมาเรียนแต่ในห้องเรียน
อืม
ก็เราก็นัดเด็กไปเจอกันที่ห้างก็มีบางรายวิชาตาม
หมายถึงลง on-site เลย
ใช่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปเรียนรู้คำศัพท์
อา
เพราะว่าถ้าเรา เรียนภาษาแล้วเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำศัพท์เลยหรือการออกเสียงเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดอุปสรรคละในการสื่อสารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บางท่านก็ลงพื้นที่กับเด็กเลยค่ะวันนี้เราไม่ต้องมาที่ห้องกันเนาะเราไปเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแล้วก็มันก็สร้างความสนุกให้กับผู้เรียนผู้สอนเองก็ไม่เครียดใช่ไหมคะที่ไม่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอย่างเดียว
ครับ อืม อือฮึ อืม อืม อาเข้าใจ อะฮะ
นะคะอืม
โอ้ฟังแล้วดูน่าสนุกมากเลยว่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวรุ่นลูกรุ่นหลาน
มาเรียนด้วยกันไหมคะ
รุ่นลูกรุ่นหลานเดี๋ยวผมจดไว้ก่อน <chuckles> น่าสนใจ
<laughs> ค่ะอืม
ผมรู้มาว่าตอนเราคุยกันหลังไมค์เนาะอาจารย์บอกว่ามีการไป
ค่ะ
co-op กับต่างคณะด้วย
ใช่ใช่
ในมอเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยเราไป co-op คณะไหนสาขาไหนอะไรยังไงบ้างอะครับ
ถ้าเป็น cooperative หรือว่าเป็นทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเราก็มีอยู่หลายบริบทมากๆนะคะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทำกิจกรรมเพื่อเสริมหลักสูตรให้กับผู้เรียนของเราเราก็มีการเสริมหลักสูตรให้กับวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะเขาก็จะมีเด็กนานาชาติเยอะโดยเฉพาะเด็กจีน
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยให้เด็กจีนของเขามาทำคู่ buddy กันกับนักศึกษาจีนของเรานักศึกษาไทยที่เรียนเอกจีนใช่ไหมคะ
อืม ไอ้จีนอืม
ใช่แล้วก็ให้เขาทำกิจกรรมร่วมกันให้ได้ฝึกภาษาร่วมกันแล้วก็ให้ได้เรียนรู้แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมกันแล้วก็กิจกรรมก็ค่อนข้างที่จะแนววัยรุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจิตอาสาไปต่างจังหวัดไปปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กเขาก็จะชอบอันนี้ก็จะเป็นบริบทของการจัดการเรียนการสอน
อืม อา อืม ครับ อืม ครับ
หรือเราไปจัดกิจกรรมพิเศษในเรื่องของการเสริมทางด้านภาษาเตรียมสอบ
อืม
ให้กับนักศึกษานอกคณะอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคณะโลจิสติกและ supply chain คณะสิติอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะซึ่งสมัยก่อนสิติเนาะตอนนี้เป็นคณะ CSE ผู้ประกอบการใช่ไหมคะก็กำลังจะคุยกันในเรื่องของการทำ
อืม ครับ ผู้ประกอบการ เนาะ
MOU ร่วมกัน
อืม
ที่เราจะไปทำกิจกรรมทำโปรแกรมพิเศษพิเศษ เพื่อที่จะ cater ทำให้เด็กของเขาเนี่ย
อือฮึ
เป็นกลุ่มพิเศษ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าคณะเราอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ยังไม่ได้เสริมก็คือทั้ง3สาขาค่ะเราสร้างเด็กกลุ่มพิเศษที่เราเรียกว่ากลุ่ม challenge
อืม
แต่กลุ่มนี้ค่ะไม่ใช่แค่เด็กที่ เลือกเด็กหัวกะทิหรือห้อง A
อือฮึ
หรืออะไรที่ EP ที่เรามักจะได้ยินกันใช่ไหมคะแต่เรามั่นใจแล้วเราก็เชื่อว่าผู้เรียนของเราเขามีศักยภาพของตัวเอง
ครับ อือฮึ
มีความสนใจดังนั้นเนี่ยเราก็เลย ทำเปิดกลุ่มพิเศษที่รับจำนวนจำกัด60ที่นั่ง
อือฮึ
แต่การเรียนการสอนเนี่ยเราเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยภาษาจีนล้วนเลยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยล้วนเลยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเราก็มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่อาจจะแตกต่างไปเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ค่ะเป็นเด็กที่เขา กลุ่มที่มีความรู้พื้นฐานทางด้านภาษามาระดับหนึ่งละ
ครับ
กับกลุ่มที่เขาอยากจะ challenge ตัวเอง
อือฮึ
อยากจะท้าทายตัวเอง
ครับ
เขาอาจจะแบบเกรดเกือบดีละแต่เขาคิดว่าถ้าเขาไม่อยู่กลุ่มนี้
อืมๆ อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม
เขาจะได้ขยับตัวเอง
อา
เขาจะได้พยายามให้มากขึ้นเขาจะได้รู้ว่าศักยภาพของเขามีแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กำลังขับเคลื่อนตรงนี้อยู่ให้กับทางคณะเราเองแล้วก็นอกคณะด้วย
อาโอเค โอ้โฮ ใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย
ใช่เมื่อกี้นี้แค่บอกว่าเป็นกิจกรรมที่
<laughs>
ทำความร่วมมือในเรื่องของวิชาการใช่ไหมคะ
ครับ
ในเรื่องที่ไม่ใช่วิชาการเราก็มีเนาะในเรื่องกิจการ
อืม
นักศึกษาเองเราก็มีทำกิจกรรมนะคะร่วมกันกับทาง OIR นะคะ OIR ก็คือวิเทศสัมพันธ์นะคะที่เรามักจะมีกิจกรรมทางด้านภาษาและวัฒนธรรมจับคู่บัดดี้
ครับ อืมครับ อือฮึ
กับนักศึกษาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยออนไลน์ก็เราก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็ทำแคมป์
ครับ อืม
แล้วก็ทำ
มีแคมป์ด้วย
ใช่ค่ะ เราทำ English Camp เรากำลังจะทำChinese
อืม
Camp นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนของเราไปต่างประเทศด้วยนี่คือเป้าหมายเราเลย
อือฮึ อันนี้คือไป travel ไป work and travel หรือว่าไปทัศนศึกษา
หลายรูปแบบค่ะ ต้องบอกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยการที่จะเป็นที่หนึ่งได้
อ๋อ
แล้วก็การที่จะให้ผู้เรียนของเราได้ภาษา
ครับ
เก่งภาษาเลยเนี่ยก็คือการให้เขาได้โอกาสในการที่ไปฝึกภาษาจริง
อืม ครับ
นอกประเทศใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนทั้ง 3 สาขาวิชาของเราให้นักศึกษาไปต่างประเทศ อย่างเช่นเมื่อก่อนโควิด ตุ๊กเองเนี่ยตอนนั้นเป็นหัวหน้าสาขาเนาะก็ได้พานักศึกษาของตุ๊กเนี่ยไปประเทศมาเลเซีย
อืม
ไปฝึกภาษาค่ะ เป็นคล้ายๆกับ study trip ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าไปเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรม ไปลงคอร์สเรียนระยะสั้น แล้วก็ได้ใบ
อืม
certificate ในเรื่องของการเป็น leadership อย่างไร
อืม
แล้วก็ได้ไปดูสถานประกอบการเนาะว่าสถานประกอบการที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นไปครั้งเดียวเนี่ยนักศึกษาได้เยอะมากเลย แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ วันศุกร์เนี้ยวันพฤหัสเนี้ยค่ะ
อืม
ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิชาการ
ครับ
ก็จะพานักศึกษาของคณะ แล้วก็ของทางคณะบริหารไปประเทศเวียดนาม
อันนี้ก็คือไป study เหมือนกัน
ไปฝึกภาษา 3 วันค่ะใช่ถึงประเทศเวียดนามเลยทีเดียวกับมหาวิทยาลัยที่เรามี
อา ครับ อือฮึ
MOU อยู่ด้วย แล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยมากๆ
อืมโอ๊ยโอกาสดีมากเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ต้องบอกว่าเราก็แอบขิงนิดนึงเนาะว่า
อาขิงมาเลยครับผมรอฟังความขิงอยู่ครับ
<laughs> ใช่ใช่คือผู้ปกครองอะค่ะเดี๋ยวนี้เริ่ม walk in เข้ามากับ
อืม
น้องๆ
ครับ
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีมา walk in มา2รายเลยค่ะ
อือฮึ
ก็แบบว่า มุ่งมั่นมากเลยมาศรีปทุมคณะศิลปศาสตร์เลย แล้วก็
อืม
แอบถามเนาะผู้ปกครองรู้ได้ยังไงคะเพราะผู้ปกครองเนี่ยบ้านอยู่อยุธยาน้องเนี่ยนะคะข้ามมาหลายมหาวิทยาลัยมากเลยนะคะ
ครับ อา อืม
<laughs> จากอยุธยามาถึงศรีปทุมใช่ก็ถามเหมือนกันนะคะ
ทำไมเขา stress มาตรงเนี้ยเออ
แล้วก็ผู้ปกครองบอกว่า ดูข้อมูลมากับน้องแล้วค่ะ
อืม
ศิลปศาสตร์ สาขาภาษาจีนสื่อสารธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ศรีปทุมเนี่ยแหละที่ให้น้องได้ไปเรียนที่ประเทศจีนด้วย
อา
ศึกษามาเป็นอย่างดี แล้วอยากจะให้น้องได้มีโอกาส
ครับ
ไปสร้าง connection ไปหาโอกาสเรียนต่อที่ประเทศจีนเราบอกที่นี่ใช่เลย
อือฮึ มีวิสัยทัศน์นะครับเนี่ย <laughs>
ใช่ใช่ ค่ะ
โอ้ผมพูดไปถึง
ค่ะ
AI เนาะในยุคปัจจุบันใน
ค่ะ อืม
คืออย่างล่าสุดเรารู้กันว่า AI ตอนนี้แปลภาษากัน real time มากขึ้น
ใช่
ตำแหน่งพวกงานแปลภาษาหรือล่ามพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
โอเคส่วนหนึ่งก็ฝั่งคณะศิลปศาสตร์เองก็ผลิตบุคลากรเหล่านี้ออกมาด้วย
ค่ะ
มีความกังวลไหมครับเพราะว่า AI จะเข้ามาแทนที่หรือจะทำให้ อาชีพตรงนี้มันลดน้อยถอยลงไป
ค่ะ ตอนแรกก็ใจหายเนาะ
อืม
<laughs> พอแบบเทคโนโลยีเข้ามาเพราะว่า
อะฮะ
ต้องบอกว่าคณะเราอะค่ะเราอย่างที่บอกเราเน้นในเรื่องของ soft skill คือการสื่อสาร
ครับ
แล้วก็ภาษาใช่ไหมคะ
อือฮึ
พอ AI เข้ามาก็เริ่มแบบหนาหูมากเลยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหลายๆโปรแกรมทางทีวีทางอะไรอย่างเงี้ยก็จะเน้นในเรื่องว่าอุ๊ยอาชีพที่จะหมดไปในอนาคตเนี่ยคืออาชีพครูนะ
อืม อืม อา
สอนภาษาด้วยเราก็คิดในใจเนาะคือเราตกใจในบริบทที่ว่าเอ๊ะเขาแบบกระพือแบบว่า
อือฮึ ก็พูดกันแรงเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าในฐานะคนที่สอนภาษานะคะ
อือฮึ
แล้วก็ ทางด้านภาษาแล้วก็การสื่อสารทางธุรกิจด้วยแล้วเนี่ยเรามองว่า ได้ภาษายังไงก็ได้งาน
อืม อืม
ถึงแม้ว่า AIจะเข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นในเรื่องของการแปลภาษา real time หรืออะไรก็ตามแต่ว่าในบริบทของการทำงาน
ครับ อือฮึ
ในธุรกิจ การเป็นคนที่ทำงานอย่างมืออาชีพเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะที่สร้างความเชื่อถือให้กับเรา
อืม ครับ
แล้วก็แสดงถึงวิสัยทัศน์ของเรา ถ้าสมมติว่าตุ๊กเนาะกับชื่อคุณ
อืม เปรม
เปรมใช่ไหมคะนั่งคุยกันอยู่แล้วตุ๊กเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วมาแปล
อา
ความเชื่อมั่นและเชื่อถือ
มันดู drop ลงไปถูกไหม
หรือเปล่า
อา
ใช่ไหมคะกับเราเป็นคนสื่อสารเองใช้ภาษาแล้วเด็กที่จบหรือบัณฑิตที่จบจากคณะของเราเนี่ยค่ะภาษาที่เขาได้เนี่ยอย่างที่บอกคือภาษาและวัฒนธรรมมันแยกกันไม่ออก
อืม อืม
ซึ่งวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็น layer ที่ลึกซึ้งมากนะคะถ้าคนที่เรียนในเรื่องของ cross culture ใช่ไหมซึ่ง
ครับ
AI อ่ะยังไปไม่ถึงตรงนั้นแน่นอน
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยAI จะมาเป็นตัวที่ไม่ใช่ threatening
อืม
แต่ว่าจะมันเป็นตัวที่ช่วย enhance
อา
ขับเคลื่อนบัณฑิตนักศึกษาที่เรียนอยู่แล้วก็จบไปแล้วให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความเป็น
ครับ อืม
professional มากยิ่งขึ้น
แปลว่าตอนนี้เรามองว่า เขาไม่ได้มาทำร้ายเราแต่เขามาช่วยเราให้มันดีขึ้นถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะมาเสริมแกร่ง
อา
ทักษะทางด้านของภาษาและการสื่อสารทางธุรกิจให้กับนักศึกษาของเรา
ครับ โอเคเคลียร์
ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างที่ยกตัวอย่างมาผมพอเข้าใจนะคือ
อืม
พอถ้ามันเป็นนักธุรกิจยกมือถือมาคุยกันมันก็ดูแบบ
ใช่ไหม
กระอักกระอ่วนอะมันจะ awkward เนาะ
ลกนิดนึง
ในขณะที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็จะแบบอ่ะยกได้แหละไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าโอเค
อาใช่ แต่ในบริบทที่เป็นทางการเนาะ
ครับ
นะคะแล้วก็บริบทที่ คำนึงถึงในเรื่องของการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรอันนี้
อือฮึ
เป็นแค่ จุดเล็กนิดนึงนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือจุดใหญ่ๆแล้วเนี่ยภาษามาคู่กับวัฒนธรรมค่ะและวัฒนธรรมมันไม่ใช่แค่
อืม
ว่าเทศกาลนู้นเทศกาลนี้แต่วัฒนธรรมเนี่ยคือการ body language นี่ก็คือวัธนธรรมอย่างหนึ่งใช่
วัฒนธรรมแบบหนึ่งเนาะ
ซึ่งถ้าเราแสดง body language ไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นการที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก offensive แล้ว
อา
ใช่ไหมคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ เรากำลังทำอะไร ไม่เป็นไปตามวัฒนธรรมของเขาใช่
ไม่เป็นที่ประทับใจ อา
ในขณะที่ AI อ่ะยังดูในเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่งั้นเราก็ต้องถือมือถือมาแล้วก็ให้ดู gesture ของเราใช่ไหมคะ
อาๆดูถึงตลอดเวลา โอเค
ก็จะดูตลกเนาะ
อา
ค่ะ
อาโอเคผมนึกภาพออกแล้ว โอ้โฮถ้านักธุรกิจเขาถือมือถือกันคุยไปคุยมาผมว่ามันเป็นภาพอะไรที่ดูแบบ ประหลาดๆดีอะ
ก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่าถ้าอย่างเป็นในล่ามอย่างเงี้ยค่ะการที่เขาล่ามเราก็จะเห็นว่าเขาจะมี
อา
headphone ตรงนั้นมันก็โอเคเนาะแต่อย่างที่บอกคือสิ่งสำคัญแล้วคือภาษากับวัฒนธรรม
ๆครับ
แล้ววัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
AI ความคิด
อืม
ใช่ไหมคะ การวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังไม่ลึกซึ้งขนาดนั้น
อา โอเคงั้นแปลว่าสำหรับอาจารย์มองว่า
ยังไง
มันยังไงก็มาช่วย
ใช่ยังไงอาชีพอาจารย์สอนภาษาก็ยังไม่หมดไปแน่นอนแล้วก็คนที่บัณฑิตที่จบไปนะคะ
อา
ที่ได้ภาษาเนี่ยยังไงก็ไม่ตกงาน
ครับ อาโอเค
ค่ะ
สบายใจขึ้นเยอะแล้วนะ
AI ยังเอามา replace ไม่ได้แน่นอน
โอเค
ค่ะ
เลิกกระพือได้แล้วเนาะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> สุดท้ายครับผมอยากรู้ว่าก้าวต่อไปของทางคณะ มองไปในทิศทางไหนหรือยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ ค่ะก้าวต่อไปของเราเนี่ย เราต้องการที่จะสร้างความเป็นอินเตอร์มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปิดหลักสูตรอะไรที่เป็น EP หรืออะไรนะคะ ที่เน้นในเรื่องของอินเตอร์เพราะนั้นเขาก็มีบริบทของเขาวิทยาลัยนานาชาติ แต่ว่าเราต้องการสร้างให้ บัณฑิตของเราอะค่ะ
อืม
จบไปแล้วเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะคะในระดับในประเทศและนอกประเทศ
อืม
แล้วก็เราต้องการที่จะเตรียมความพร้อมให้เขาที่สามารถ connect dot ได้
อา
นะคะ เพราะว่าการที่เราได้ภาษาคือเราได้โอกาส
ครับ
ใช่ไหมคะ โอกาสที่เราจะได้ไปอ่าน
อืม
อะไรที่เป็น text ภาษาอังกฤษ โอกาสที่เราจะได้ไปฟังอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษ โอกาสที่เราจะได้ไปพูด
อืม
เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น กับลูกค้าเรากับคนต่างชาติเราต้องการจะเห็นแบบนั้น
ครับ
เราต้องการที่จะให้ผู้เรียนของเราอย่างที่บอกคือ มี soft skill
อืม
มีความเป็นผู้นำ มีความเป็น professional
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามั่นใจว่าเราจะสร้างบัณฑิตที่เป็น professional นะคะ ในเรื่องของภาษาสื่อสารธุรกิจ
อืม โอเคครับ
ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ฟังแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยเนาะสำหรับคนที่กำลังหาเส้นทางนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับอาจารย์ฝากอะไรถึงน้องๆฝากได้เลยครับ
ค่ะ ก็ อาจารย์ตุ๊กนะคะก็อยากจะขอฝากนะคะ นักเรียนก่อนแล้วกันเนาะนักเรียนที่กำลังตัดสินใจนะคะว่าเอ๊ะเราจะเรียนสาขาอะไรดีนะคะ
อืม
เราจะเรียนคณะอะไรดีเราจะเรียนมหาวิทยาลัยอะไรดีนะคะอาจารย์ตุ๊กก็ขอฝากว่า อย่างไรซะก็ยังจะเน้นอยู่เหมือนเดิมค่ะได้ภาษาคือได้งานแล้วก็ได้ความก้าวหน้าในอาชีพอย่างแน่นอนเลยทีเดียวสำหรับน้องๆที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเรียนที่ไหนดีสายอะไรดีใช่ไหมคะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าได้ภาษาแล้วเราได้ต่อยอดนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้เนื้อหาศาสตร์นั้นๆเนี่ยจากสถานประกอบการได้นะคะอันนี้มั่นใจมากๆส่วนนักศึกษาที่เรียนอยู่แล้วอะค่ะก็อยากจะฝากไว้ว่าตอนนี้ เทคโนโลยีเข้ามาเยอะมากแล้วก็ใครๆก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหมคะแต่ว่าที่คณะศิลปศาสตร์ของเราค่ะเราจะสร้างนักเรียนของเรานักศึกษาของเรานะคะให้เป็นมืออาชีพให้ได้ใช้เครื่องมือฝึกจริงนะคะเครื่องมือ
ครับ
AI ที่จะมาช่วยในการ
อืม
enhance นะคะเสริมแกร่งทางด้านทักษะภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นให้กับทุกคนแล้วเราก็จะเสริมแกร่งทางด้านของ soft skill ให้กับทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับศตวรรษที่ 21 ซึ่งเราอยู่แล้วตอนนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สำหรับบัณฑิตที่จบไปแล้วค่ะมั่นใจว่าการที่เราจบไปแล้วจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยจะเป็นก้าวที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองนะคะอย่างที่อาจารย์ตุ๊ก
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่า
อา
สาขาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเมื่อหลายปีก่อน
ครับ
แล้วก็ดูสิคะว่าอาจารย์ตุ๊กเนี่ยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ได้รับโอกาสจากที่นี่แล้วก็ได้มาบริหารงานที่นี่
อืม อืม
ก็รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็มั่นใจว่าศิษย์เก่าของอาจารย์ตุ๊กทุกคนนะคะแล้วก็ของอาจารย์ในคณะเนี่ยจะมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองโอกาสที่จะไปเป็นผู้บริหารมืออาชีพมีอย่างแน่นอนค่ะ
โอเค โอ้ผมเพิ่งรู้นะเป็นศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าที่นี่ค่ะ
ว้าว
<laughs>
ของดี ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ SPU Dynamic Podcast ของเราใน EP นี้ครับ หวังว่า พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าภาษาและก็วัฒนธรรมนั้นสำคัญขนาดไหนนะครับ หวังว่าสิ่งที่เราพูดกันวันนี้จะปลุกความเป็นพลวัตในตัวคุณมากยิ่งขึ้น พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ